ศีลห้า เป็นศีลพื้นฐานของพุทธบริษัทสี่ ซึ่ง ในซีรีส์นี้ก็ได้เล่าเรื่องศีลมาตั้งแต่ศีลพื้นฐานนะจนมาถึงศีลห้าเนี่ยซึ่งเราก็รู้กันดีว่ามีปาณาติบาตมีอทินนา มีกาเมมีมุสา มีสุราเนี่ยนะแต่ว่าที่หลวงพ่อ จะนำมา ให้เป็นการเขาเรียกว่าคลายขยาย ความคิดหรือว่า ขยายมุมมอง ของผู้ปฏิบัติธรรมออกไป เนื่องจากว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยพอฟังไอ้ปาณาติบาตไอ้ไอ้ศีลห้าเนี่ยอาจารย์ ห้ามฆ่าสัตว์อะไรพวกนี้พอฟังบ่อยๆเขานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมาจากศีลพื้นฐานอยู่สี่ข้อที่เราให้ฟังแล้วเนี่ยมาเมื่อวานนี้เอ่อวันตอนที่แล้วเนี่ยก็เล่าถึงว่า ศีลเนี่ยมันเป็น ข้อสำรวมระหว่างกายวาจา